สวัสดีค่ะ ลุงแจ่มออนแอร์กลับมาพบท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะเวลาเดิมนะคะบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้สดๆกันอีกครั้งเป็นประจำทุกวันนะคะ
อีกครั้งหนึ่ง ครับ ก็ทุกวันนะครับ
ที่
เป็นเรื่องที่ใกล้ๆตัวเป็นเรื่องเมื่อวานนี้ก็ภัยใกล้ตัว
ค่ะ
แต่คราวนี้ใกล้กระเป๋าเลยเข้าไปถึงในกระเป๋าเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห บางคนบอกว่าเรื่องของของแพงปัญหาปากท้องเนี่ยเป็นภัยหรือเปล่าลุงแจ่มว่าเป็นภัยหรือเปล่า
ครับ นะ โอ้ภัยทั้งกระเพาะอาหารแต่ภัยทั้งกระเป๋าภัยทั้งทั้งวันเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุด
ใช่ค่ะ
เงินเดือนที่ออกมานะฮะในปลายเดือนนี้เนี่ยนะฮะสิ้นเดือนนี้เนี่ยคุณค่าก็จะลดลงไปในทันที
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใครที่เคยได้อยู่ประมาณสมมติว่าสามร้อยบาทนะฮะวันนี้ก็ไม่ถึงแน่นอนในมูลค่าของมัน
ค่ะ
แค่ไปเติมน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็วันละเดือนหนึ่งนี่ต้องใช้เกือบหมื่นแล้วนะ
อืม ค่ะ
สำหรับรถยนต์รถเก๋งธรรมดาที่ไปทำงานเนี่ยขึ้นอยู่ว่าใครอยู่ใกล้หรือไกลนะครับถ้าไม่มีเงินหมื่นหนึ่งนี่ก็ไม่ต้องใช้รถละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่าผ่อนรถก็เรื่องหนึ่งแต่ค่าเติมน้ำมันก็บอกยิ่งกว่านะคะ
ใช่ครับน้ำมันตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหรียญ
ใช่ค่ะ อืม
เขาคาดการณ์ว่าอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญได้
ค่ะ
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าของก็จะแพงขึ้นทำไมมาเกี่ยวข้องกับกระเป๋าของท่านเพราะว่า ของที่ส่งการขนส่งไงฮะที่จะต้องเดินทางอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมไปดูกันดีกว่ามันของมันแพงหรือเปล่านะวันนี้
ค่ะ ใช่อ่าวันนี้คุยกันเรื่องนี้นะคะคุยกันทั้งเรื่องของปัญหาปากท้อง
ครับ ครับ
ยุคข้าวยากหมากแพงกำลังจะมาถึงเราหรือเปล่านะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของเงินนะคะที่ยังมีใน สถานการณ์ที่อาจจะบางคนบอกปาดเหงื่อตื่นมาก็ต้องปาดเหงื่อนะควักเงินทีหน้ามืดนะคะแต่ก็ยังมีข่าวดีสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายเงินสำหรับผู้สูงอายุใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องประเด็นอื่นๆนะคะที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยท่านผู้ชมอย่าพลาดเลยนะคะ
ใช่ ครับ อืม ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
มาพูดคุยกันนะคะเรื่องของ
ปากท้องก่อน
ปากท้องก่อนนะคะสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันสอบถามกันนะคะแต่ห้ามยืมตังค์ลุงแจ่มนะคะ
อืม <laughs>
<laughs> นะคะสามารถโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอท่านผู้ชม
ครับ
ณขณะนี้แหละค่ะ ศูนย์สอง
อืม
สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก ถึง เจ็ด นะคะ
ครับ
โทรเข้ามาร้องเรียนตรงไหนแพงเกินไปบางคนบอกว่าเคยเจอไหมข้าวแกงจานละแปดสิบ
อืม อืม ครับ
ร้อยหนึ่งนะคะผัดไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้
ใช่ ครับ
ถ้าทรงเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบ
ประมาณ ประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
เอ่อของแพงไม่แพงนี่มันเกี่ยวกับรัฐบาลด้วย เวลาที่เขาว่าว่ารัฐบาลไหนมีของแพงไม่แพงนี่เขาวัดจากเออเขาเรียกดัชนีชี้วัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะวัดจากไข่
อ๋อแบบว่ายุคไหนรัฐบาลชุดไหนไข่แพงกว่ากันไข่คุณชวน
ฮะ ไข่คุณชวนเท่าไหร่ใช่ไหมไข่คุณอภิสิทธิ์
ไข่อภิสิทธิ์เท่าไหร่นะคะ
ทีนี้ถ้าเป็น นายกคนนี้ก็ไม่รู้จะวัดจากอะไร
อ่ะไข่คุณปูล่ะเท่าไหร่นะคะ
จะไป ครับก็ไปดูกันนะครับวันนี้เรามีทีมงานที่จะไปสำรวจตลาดต่างๆที่ไม่ใช่ว่าตลาดใหญ่นะฮะเป็นตลาดที่ชาวบ้านไปซื้อขายของจริงๆนะครับว่าเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ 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 อ่ะไป ลองดูซิ
ติดดินทีเดียว
ค่ะใช่ค่ะลองไป
นะไปดูว่าชาวบ้านจริงๆเป็นยังไง
ฟังนะคะชาวบ้านที่เขาไปจับจ่ายใช้สอยจริงๆนะคะค่ะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะ นี่เป็นภาพของบรรยากาศร้านอาหารนะคะไปดูภาพก่อนอ่ะเดี๋ยวเสียงมาค่อยค่อยว่ามานะคะ
ครับ
อันนี้เป็นร้านอาหารทั่วไปอันนี้อาจจะ
ขายข้าวแกง
อยู่ตามโรงอาหาร
ครับ
นะคะตามหน่วยงานต่างๆนะคะอ่าแน่นอนดิฉันชอบอย่างนี้มากนะคะมากกว่าข้าวอาหารตามสั่ง
ฮะ
ข้าวแกงลุงแจ่มคะสั่งได้เพราะว่าจานหนึ่งเนี่ยมันกินได้หลายอย่าง
ครับ
กับข้าวมีจะแล้วแต่เราจะเลือก
ฮะ
แต่หายากแล้วนะคะชามละยี่สิบเนี่ย
ไม่มีแล้วมั้ง
สามสิบยังแทบไม่มีเลยนะคะ
สามสิบยังหายากเลย ฮะ หาซื้อยังยาก
อย่างนี้ อย่างนี้ก็สักประมาณสี่สิบห้า
สี่ห้าบาทสี่ห้าบาทอย่างน้อย
อาคารเนชั่นเราโรงอาหารชั้นเก้าเท่าไหร่ฮะก็สี่สิบห้า
สี่ห้า
มีสามสิบห้าบาทก็อาจจะไข่เจียวอย่างหนึ่ง
ครับ อืมถ้าอยู่ใต้ตึกก็ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทถือไปร้อยหนึ่งนี่กินไม่อิ่มนะคะ
อืม เขาไม่ให้กินด้วย
เขาไม่กิน
<laughs> อย่างน้อยก็ประมาณประมาณร้อยยี่สิบ
ยืมต้องยืมตังค์เพื่อน ค่ะ
นะประมาณร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะ ข้าวยากหมากแพง ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งอย่างอาหารยอดฮิตประจำชาตินอกจากส้มตำนะคะของของประเทศไทย
มาตอนนี้ส้มตำละอืม
นอกจากส้มตำอะไรดีคะ
ก็ถ้าเป็นอาหารตามสั่งตามร้านต่างๆที่คนทานทั่วไปก็เป็นผัดกะเพราไข่ดาว
อ๋อ
ฮะเป็นอาหาร
บางคนบอก
อาหารสิ้นคิด
เมนูยอดนิยมหรือเมนูสิ้นคิด
บาง <laughs> คือไม่ต้องคิดเลยนะฮะ
นึกอะไรไม่ออกก็เดี๋ยวนี้ผัดกะเพราไข่ดาวก็ถ้าบวกไข่ไปด้วยก็ห้าสิบบาทขึ้นไป
ครับ ครับวันก่อนไปตลาดซื้อมะนาวลูกละสิบบาท
ค่ะ โอ้โหมันเกี่ยวพันกันหมดน้ำมันมะนาวนะคะ
ครับ
ยิ่งแพงเนี่ยข้าวนะคะที่คนกินทุกวันเนี่ยนะคะ
นะ ไปดูคนที่เขาขายสิว่าเขาก็ต้องไปตลาดทุกวันเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เอาลองถามแม่ค้าดีกว่านะคะตัว
คุณอะไรนะฮะ
นะคุณจรณีมูฮัมหมัดนะคะเดี๋ยวคุยกับคุณจรณีก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับ
คุณจรณีสวัสดีค่ะ
กบเอาข้าวเปล่าสามจานเหรอ
คุณจรณีคะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะ
ปวดหัวแม่
คุณจรณีคะ คุณจรณีได้ยินเสียงไหมคะ อาจจะให้ทีมงานต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะมีปัญหาเรื่องเทคนิคนิดนึงนะคะคุณจรณีมูฮัมหมัดเดี๋ยวต้องสอบถามว่าขายอยู่แถวไหนเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
นะคะ
เป็นสถานที่ชาวบ้านทั้งหลายเดินเข้าไปสั่งกินเป็นทุกวันนะครับวันนี้รู้สึกโทรศัพท์จะมีปัญหาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็ปกตินะคะลุงแจ่มคะแม่ค้าเนี่ยเขาก็ต้องนะเป็นคนทำข้าวเองนะคะไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยถ้าในเมื่อวัตถุดิบมะนงมะนาวพริกแพงเนี่ย
มันก็ต้องแพงตาม
มันก็ต้องขยับราคาตามให้เห็นใจเขาต้องเข้าใจต้นทุนสูง
ครับ หมูก็แพงขึ้นนะตอนนี้ประมาณร้อยยี่สิบต่อกิโลได้ หมูเนื้อแดงก็กรมการค้าภายในก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้
นะคะ ร้อยยี่สิบต่อกิโลหรือมากกว่านั้นในบางที่
ครับ ครับแล้วก็รัฐบาลก็เลยพยายามที่จะทำเนี่ยกำลังจะทำก็เรียกว่าอะไรนะร้านถูกใจ
ค่ะ ร้านถูกใจร้านธงฟ้าเนี่ยเหมือนที่เคยทำนะคะสมัยก่อนนะคะ
เอ่อ ครับ แต่ที่ถูกได้เพราะเขาไม่ตัดค่าเขาตัดค่านี่ออกนะฮะค่าขนส่งออก
อ๋อก็เลยอาจจะถูก
อ่า จริงๆก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าเขาตัดค่าขนส่งออกไป
ค่ะค่ะอ่าเดี๋ยวกลับมาที่สายคุณจรณีอีกครั้งนะคะลุงแจ่มคะคุณจรณีสวัสดีค่ะ
สายเข้ามา ครับ
ค่ะ
คุณจรณีขายข้าวแกงใช่ไหมคะ ขายอาหาร
ค่ะ
ค่ะอยู่แถวไหนคะ
ฮัลโหล
อยู่แถวไหนคะ
ค่ะ ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ค่ะขายอาหารอยู่แถวไหนคะ
อยู่เอ่อ ประเวศจ้ะ
ค่ะเป็นร้านข้าวแกงหรืออาหารตามสั่งคะ
อาหารตามสั่งค่ะ
ค่ะตอนนี้
ราคาเป็นไงครับ
ราคาเท่าไหร่แล้วคะ
ไปตลาดมา
ต่อจาน
เอาไข่ก่อน
เออ จานละสามสิบบาทถึงสามห้าบาทค่ะ
โอ้นี่ยังถูกนะแสดงว่าพอใช้ได้
อ่าก็กลางๆยังยังยังมาตรฐานเดิมอยู่
ครับ
ลุงแจ่มถามบอกว่าไข่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วคะฟองหนึ่ง
ไปตลาด
ไข่ฟองสามบาทกว่าแล้วค่ะแผงหนึ่งร้อยกว่าเบอร์หนึ่งนะคะ
โอ้โหร้อยกว่าเลยเหรอคะ
แพงขึ้นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
แพงแพงถือว่าแพงขึ้นมากว่าเดิมใช่ไหมคะ
แพงค่ะเดิมมันเก้าสิบกว่าบาทแปดสิบกว่า
ครับ
อืม
สตาร์ทเต็มที่ก็เก้าสิบ
อืมครับแต่ตอนนี้ร้อยกว่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับมีอะไรตอนนี้ที่เคลื่อนไหวขึ้นราคาบ้างครับ
ก็มีไข่มีพวกมะนาวนะคะแต่พวกกระพงกระเพราก็ถูกผัก
ค่ะ ยังเท่าเดิม
ฮะ
กาดหอมก็ถูกลงมา
อยู่ ค่ะ
ครับมะนาวเท่าไหร่ครับ
มะนาวตอนนี้มะนาวห้าบาทค่ะ
โอ้ลดลงเยอะเหมือนกันนะผมไปสำรวจอาทิตย์ที่แล้วสิบบาท
ก็มีไม่กี่ตัวนะคะที่แพงช่วงนี้
ค่ะก่อนก่อนหน้านี้เห็นราคาขึ้นไปนะคะมะนาวอะค่ะประมาณลูกละเจ็ดถึงสิบบาท
ค่ะเจ็ดบาทแปดบาท
เจ็ดบาทแปดบาท
อ่ะ ค่ะ
อืมตอนนี้เหลือห้าบาทแล้ว ใช่ไหมอ๋อฝนเริ่มตกแล้วดิ
ค่ะ
<laughs> แสดงว่าฝนเริ่มตกแล้ว
<laughs> ค่ะแต่แต่ซื้อมามีน้ำนะคะมะนาวมีน้ำนะคะ
ครับ อืม
<laughs> บางลูกซื้อมามะนาวหน้าแล้งไม่มีน้ำ
เพราะถ้าถ้าแพงก็มีค่ะ
ใช่
ถ้าถูกก็ไม่มี
ครับ
อ๋อถ้าราคาถูกหน่อยก็จะไม่ค่อยมีน้ำ
แต่ถ้าถูกเล็กหน่อยก็ไม่ค่อยมีน้ำ
อืม
ค่ะค่ะ
ต้อง นะ
คุณจรณีคิดจะเพิ่มราคาข้าวแกงไหมคะ
ค่ะ กับข้าวก็ถ้าเป็นพวกทะเลก็ขายแค่สามสิบบาทถ้าไม่มีไข่นะคะ
ค่ะ
ฮะ
ถ้ามีไข่ก็สามห้าบาท
ครับ
อืม ต่อต่อจานเท่าไหร่คะอย่างนี้ฉันอยากจะกินกะเพราหมูสับไหนอะหิวเลยนะ <laughs> สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวหน่อยค่ะเท่าไหร่คะ
กะเพราไก่กะเพราเนื้อก็สามสิบเท่ากัน ทะเลก็เท่ากันค่ะ
อ่ะเท่ากัน
ถ้ามีไข่ก็สามห้า
สามสิบบาท อ๋อทำไมขายได้ถูกนะ เพราะว่าที่อื่นเขาขายตั้งสี่สิบแล้วนะ
ก็ตูตูกับไก่
ใช่ไหมฮะ
ตูตูกับไก่ที่ราคามันถูก แต่กุ้งปลาหมึกจะแพงกุ้งตอนนี้ก็โลละสองร้อย
ค่ะ ค่ะ
อะไรกิโลละสองร้อยนะ
อะอะไรกิโลละสองร้อยกุ้งเหรอคะ
จากกุ้ง
อ๋อกะเพรากุ้งไข่ดาวก็ก็ก็ประมาณห้าขายอยู่สามสิบห้าบาทเหมือนกัน
กุ้งโลละสองร้อย
อืมดีสายหลุดพอดี
อ๋อสายหลุดไปนะคะ
ครับ ครับแต่
ก็ยังถือว่าราคาไม่แพงมาก
อืมฮะ
เอ่อถ้าเป็นอาหารทะเลหมายถึงว่าเอาวัตถุดิบที่มาจากทะเลผัดก็ยัง
อืม
สามสิบห้าบาท
ครับ
ยังกินได้อยู่นะคะ
อืมทีนี้ก็ก็ดูที่ปริมาณด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับปริมาณด้วยแต่ว่าถ้าเราไปร้านเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปเอ่อร้านเขาเรียกอะไรนะฮะที่เป็นร้านอาหารฟู้ดฟู้ด
ค่ะ ฟู้ดเซ็นเตอร์
ฟู้ดเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยใช่ไหม
food court ตามห้างใช่ไหมคะลุงแจม
เดี๋ยวนี้สี่สิบห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบบาทนี้ได้จานหนึ่งเผลอๆต้องไปซื้อมาเพิ่มหกสิบห้าบาทบางครั้ง
ใช่ฮะ แล้วก็ปริมาณก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าสักสามสิบบาททั่วไปบางร้านนะคะบางร้านเนี่ย
ครับ
บางคนสับวัยรุ่นนะคะหรือว่าวัยรุ่นเขาชอบแซวกัน
อืม
เจอแต่วิญญาณหมูนะคะเจอแต่วิญญาณไก่
<laughs> ฮะ
นะคะมากันแต่ผักอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่
สุขภาพเลยนะคะ
อืมเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ก็
ครับก็แต่
บางคนพูดเล่นๆหน่อยนะวันนี้ทานอาหารสุขภาพมามาแต่ผัก
<laughs>
<laughs> ไม่มีเนื้อไม่มีหมูไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะซึ่งแหมต้องพูดอย่างนี้ว่ากระทบคนทำงานเนี่ยนะ
ใช่ ครับ
นะอย่างเราเรานะวันหนึ่งเหมือนกับว่าเราต้องมีแผนแผนในการควบคุมค่าใช้จ่าย วันหนึ่งเช้ามื้อหนึ่งเย็นกลางวันมื้อหนึ่งเย็นมื้อหนึ่ง
ครับ
ต้องให้อยู่ใน
แต่แต่อาหารนี่จริงๆยังพอเลือกได้นะหลีกเลี่ยงได้พอสมควรแต่ว่าที่คนที่ได้ยินเสียงบ่นหนักที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเรื่องน้ำมัน
บัญชีที่เราควบคุมไว้ ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องน้ำมันเนี่ยผมว่าจะเป็นเรื่องที่คนกำลังกังวลอยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะจะเปลี่ยนรถดีไหมถ้ายังใช้น้ำมันอยู่ถ้าแก๊สก็ไม่อยากไปเข้าคิวยาว
ค่ะ แล้วก็ค่าติดตั้งก็จริงๆถ้าเอาให้ดีๆเนี่ยนะหัวฉีดเนี่ยสามหมื่นกว่าบาท
เอ็นจี วี ก็แพงพอสมควรใช่ไหมฮะอืม
แพงพอสมควรนะคะต้องเก็บตังค์สักประมาณหนึ่งเลย
ครับแล้วก็ถ้าหากว่าไปวิ่งวิ่งทางไกลก็ต้องคอยเติมอยู่เป็นระยะระยะใช่ไหมฮะแต่ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยก็ก็ต้องคิดหนักเหมือนกันก็คนก็ยังรออยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีรถไฟฟ้าไหม
ค่ะ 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 อืม
ใช่ไหมเสียบปลั๊กแล้วออกจากบ้านนี่ได้ไหมไม่ต้องเสียค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าค่าแพงค่าไฟจะแพงขึ้นอีกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าค่าไฟเนี่ยก็ขึ้นกับค่าน้ำมันด้วยค่าเอฟที
นี่เกี่ยวหมดเลยนะคะเกี่ยวกันหมดเลยนะข้าวค่าค่าน้ำมันค่าไฟ
ใช่ไหมครับ อืม ครับ
เนี่ยกระทบกันเป็นลูกโซ่เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ปลายทาง
อืม
ค่า
ครับ
อาหารใช่ไหมคะต้องมีเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องขนส่งเอ่ย
ครับ
เรื่องที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องราคา
ฮะ
สินค้าที่จะแพงขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืม
ใครแก้ดีเนี่ย <laughs> ต้องฝากเรื่องนี้กับใครดี
ก็ตอนนี้ก็มันก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพก็หนีไม่พ้นรัฐบาลหรอก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับอย่างอย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ขึ้นราคาเบนซินไปอีกบาทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เข้ากองทุนบาทนี้เอาไปทำอะไรบาทนี้ก็เอาไปสำหรับ
อืม เอาไปทำอะไรนะคะ
ไปพยุงราคาดีเซลกับ แอล พี จีแก๊สไงฮะ
อ๋อ โอ้โหก็ดี
ก็เอาไป ชดเชย
ค่ะ
คือเก็บเงินจากคนที่ใช้รถดีไปช่วยดีเซล
ค่ะ
เพราะว่าอยากที่จะให้ดีเซลนี่อยู่ประมาณ
อืม
สามสิบ บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเอาเงินมาเพื่อที่จะอุดเขาเรียกอะไรช่องว่างตัวนี้เอาไว้นะฮะก็เก็บจากคนรวย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนรวยไม่ค่อยประท้วง
เก็บจากคนรวยไปช่วยคนที่เขาทำหากินต้องใช้รถกระบะ
เนี่ย
รถแท็กซี่อ่า
รถกระบะรถแท็กซี่รถต่างๆเนี่ยก็ต้องเอาเงินนี้ไปชดเชย
รถดีเซล ค่ะ
เพราะว่าแก๊สต่างๆที่ซื้อมาเนี่ยซื้อมาสมมติว่าเก้าร้อยบาท
ค่ะ
คือเก้าร้อยเหรียญแต่ขายอยู่ที่สามร้อยบาท
ค่ะ
มันต้องมีคนจ่ายหกร้อยบาท
ค่ะ อืมเอาส่วนต่างตรงนี้
อันหกร้อยบาท อ่าก็เอารถคนรวยนี่แหละ
ค่ะ
เบนซินรถเบนซ์บ้างรถอะไรบ้างที่เติมเนี่ยเอาไปจ่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่บอกว่าจะจะเลิกกองทุนก็ต้องคิดหนักว่าถ้าเลิกกองทุนตัวนี้
ก็ช่วยๆกัน ค่ะ
ใครเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
อืม จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดีเซลใช่ไหมคะ
ครับเพราะดีเซลก็คืออะไรก็คือการขนส่งผักที่บอกเนี่ยขนส่งวัวหมูหมาเป็ดไก่พวกนี้นะฮะที่จะเอามาเป็นอาหาร
ค่ะ อืม ถ้า ไม่มีเรื่องใหญ่สุดๆเลยนะคะ
ครับอืม
แล้วก็พยุงแล้วก็อั้นกันมานานแล้วนะคะสำหรับกองทุนน้ำมันเนี่ยนะคะ
นะ เก็บคนรวยดีที่สุด ฮะเก็บคนรวยดีที่สุดเพราะอะไรเพราะขึ้นไปหนึ่งบาทเห็นไหมเงียบไม่มีประท้วง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองไปขึ้นดีเซลหนึ่งบาทที่ฮะ
ค่ะ
มาทันทีเลย
อืม
ใช่ไหมฮะชุมนุมหน้าปตทบ้างหน้าทำเนียบบ้าง
อืม
ชุมนุมต่างๆด้วย
ค่ะนี่ยังไม่จบนะคะ
อืม
วันนี้รถสองแถว รถ เอ่อ เอ่อ รถแท็กซี่นะคะ ก็ไปที่กระทรวงคมนาคมกันด้วยนะคะ
ตอนนี้เข้าคิวเข้าคิวปรับราคา
รถสองแถวก็บอกว่าเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งวันที่
แท็กซี่ขึ้นแน่นอน
ยี่สิบเก้าสามสิบ
อืม ครับ
นะ จะไปที่กระทรวงคมนาคม
ครับ
ยังไงก็จะขอขึ้นนะคะ
เครื่องบินขึ้นไปแล้ว เหลือรถบัสใช่ไหมรถบขสรถทัวร์แล้วก็รถแท็กซี่
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับเข้าคิวขึ้นเลยมันรอได้
เรื่องอาหารนี่รัฐบาลก็ก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนที่แล้วก็
ครับ
ก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมนะคะ ควบคุมอาหารข้าวแกงอาหารตามสั่งนะคะ
อืม
หรือว่าข้าวแกงทั่วๆไปเนี่ยว่าไม่ให้ขายแพงเกินไปให้อยู่ในเรท
ครับ
อยู่ในมาตรฐานราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
ครับ
เกินกว่านั้นก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบสำหรับกรมการค้าภายใน
แต่ไม่ได้บอกว่าปริมาณเท่าไหร่นะ
เราไม่บอกว่าปริมาณเท่าไหร่อาจจะมีอยู่สองพัพพีนะคะพัพพีเดียวข้าวนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพักช่วงนี้ก่อนนะคะ ช่วงหน้าก็ยังคุยกันต่อเรื่องของเงินเงินทองทองปัญหาปากท้อง
ฮะ
แต่ว่า
ปากท้องของผู้สูงอายุ
ท่าน คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายฟังข่าวดีนะคะ
ฟังให้ดีหน่อย
เป็นข่าวดีนะคะสำหรับกรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็เราจะเปิดสายพูดคุยกันด้วยนะคะ
อืม
ช่วงหน้ากลับมาค่ะ